สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราขับรถออกมาเพื่อจะไปหาข้าวเย็นกินกันนะคะ วันนี้ไปกินอะไรดี
อยากกินไก่ทอด
อยากกินไก่ทอดเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกินไก่ทอดกันดีกว่า นี่ร้านอยู่ตรงหน้านี่เอง
ถึงแล้วร้านไก่ทอด
นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ ชื่อร้าน karayama นะคะ เป็นร้านไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดคารางินะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลย เดี๋ยวจอดรถก่อนนะคะ
ถึงแล้ว
นี่ถึงแล้ว
唐揚げ定食590円。
โอ้ อืม
ไก่ทอด
คือ อาหารเซตไก่ทอด
อาหารเซ็ตไก่ทอด
เออ
590เยน
เย็น ถูกมาก <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกัน น่ากินมากค่ะ มา เข้าไปกันเลย อันนี้ เมนูนะจ๊ะ น่ากินมาก สายไก่ทอดต้องร้านนี้เลย แต่ว่ามันยังมีสาขาน้อยอยู่ โอเค เดี๋ยวลองสั่งอาหาร กินอะไรดีคะ 何食べますか
อืม เอาอันนี้
เอาวันนี้ โอเค ราดซอส ราดซอสมายองเนส เอาอะไรดีนะ
後ろもあります。
โอ้ โหอันนี้น่าสนนี่ เผ็ด เขาบอกว่าเผ็ด นะจ๊ะฮอตฮอต เดี๋ยวลองเอาอันนี้มาทานดู
うん。
โอเค งั้นเดี๋ยวสั่งอาหารじゃあ私、辛いやつ。
あらや。
うん。
すいません。
すいません。มีเครื่องเคียงด้วย ร้านนี้
チキン南蛮定食一つと、
นี่นะคะเครื่องเคียงเป็นหัวไชเท้าดองนะ อร่อยมากเลยอันเนี้ยบอกให้
赤から定食一つ。
ご飯大盛りになさいますか？
普通でいいです。
はい、わかりました。
สั่งข้าวเยอะได้ด้วยนะจ๊ะ
はい。
เดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะ อ่ะ こっちです
はい。
はい、
มา
こちら鉄板の方熱くなっておりますのでお気をつけください。
แล้ว はいโอ
お待たせしました。南蛮定食です。
้ มาแล้ว
ちょっと、動画が大丈夫ですか？はい。
อ่ะ โอ้ ซูซ่ามาก อันนี้คือ ราดซอสมายองเนส น่ากินมาก มีเครื่องเคียงมาด้วย นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
パム。
ปลาหมึก ปลาหมึกดิบ ปลา กลิ่น น่าจะไม่ใช่ทาง ของคนไทยเท่าไหร่ โอเคทาเบล
はい。
ซูซาซูซาหายแล้ว เดี๋ยวลองกินกัน
これは何だっけ？
หัวไชเท้า หัวไชเท้าอร่อยมาก
อร่อยมาก
มันเป็นหัวไชเท้าดอง
いただきます。
はいどうぞ。โออิชิ
うまっ。
ของโปรดเขาของโปรดเขา เยี่ยม เอาละเดี๋ยวเรา ดูกันว่ามันมีอะไรมั่ง
อ่า
いただきますดู กลิ่นคือแบบ เผ็ดอะ นี่คือซอสล้วน
うわ、うまそう。
ๆว้า ร้อนอะควันขโมงแล้วมันมีนี่ด้วยนะมีเฟรนช์ฟรายด้วยเข้ากันเปล่าไม่รู้ <laughs> อ่ะลองดู มีแต่ซอสอันไหนไก่อันไหนซอสไม่รู้ลองดู จ้าอ่ะซอส อร่อย เผ็ดใช้ได้ แนะนำเลย อร่อยอร่อย ลองกินคู่กับเฟรนช์ฟราย นึกว่ามันจะไม่เข้ากันเนาะ แต่มันเข้ากันมาก อร่อยอร่อย
อืม
โอเค เดี๋ยวมา ทานข้าวก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยกินหมดแล้ว มีคนมาแอบกินของเรา เฟรนช์ฟรายกินไม่ไหวจริงๆ ต้องมีผู้ช่วยคอยจัดการ จุ่มมายองเนสจ้า อร่อยไหม เผ็ดไหม
อร่อยแซ่บ
เผ็ดนะ แต่อร่อยจริงค่ะ รสชาติใช้ได้เลย เกลี้ยงจ้ะเกลี้ยง โอ้ごちそうさまでしたอร่อยมาก คนก็เข้าเรื่อยๆนะคะร้านนี้ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินจ้ะ นี่ค่ะเมื่อกี้ว่า เรามีคูปองด้วยนะคะ ลด100 เยนนะจ๊ะ ต่อ1ชุด ประหยัดไปดี เห็นไหม เฉพาะคูปอง มี2ใบด้วย ได้ลด200นะคะมื้อนี้ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ありがとうございます。ではお預かりいたします。チキン南蛮定食がお一つ、赤から定食がお一つでお間違いないですか？1419円からこちら200円引きさせていただきます。こちらの
นี่จาก 1,490 ก็เหลือ 1,290 นะเพราะเรามีคูปองลด 200 เยน ก็ประมาณ 450 บาทนะคะ ที่ทางร้านมันก็ยังมีแบบ take out ด้วยนะ เป็นไก่ทอดต่างๆ take out เอากลับไปทานบ้านได้ด้วย อร่อยมากจริงๆ เดี๋ยวยังไงเจี๊ยบจะเขียนไว้ใต้คลิปนะว่ามันมีสาขาที่ไหนบ้าง ยังไงก็ลองดูกันนะคะ ก็ อิ่มอร่อยมากค่ะ จุก กลับบ้านกันดีกว่าじゃあ帰りましょうか <laughs> อิ่ม
お腹いっぱいです。
ภาษาไทยว่าอะไร
อิ่มมาก
อิ่มมาก <laughs> ไป กลับบ้านดีกว่า ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเราสองคนจนจบคลิป เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ